ถ้าเทียบในระดับของโมซาลาห์เขาก็ถือว่าเป็นอีกคนที่สุดยอดมากๆนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับสตาร์ตัวเก่งทีมชาติอียิปต์เนาะขึ้นแท่นเป็นนักเตะที่ยิงประตูในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกามากที่สุดแซงหน้าดิดิเย่ ดร็อกบาซามูเอล เอโต้แล้วก็ทางด้านของอิสลามสลิมานีไปเรียบร้อยแล้วตัวรุกจากลิเวอร์พูลอย่างโมซาลาห์ครับทำคนเดียว2ประตูช่วยให้ทัพมัมมี่หรือว่าทีมชาติอียิปต์เนี่ยเอาชนะจิบูตี 3-0 ในเกมรอบคัดเลือกกลุ่ม A ซึ่งแม้ว่ายังเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งนัดแต่ชัยชนะในเกมนี้ทำให้ทางด้านทีมชาติอียิปต์เนาะการันตีไปเล่นฟุตบอลโลกในปีหน้าเป็นที่เรียบร้อยหลังเก็บไป23คะแนนจาก9เกมยังไม่แพ้ใครนะครับ ก่อนหน้าเกมนี้โมซาลาห์ทำไปแล้ว18ประตูเท่ากับดร็อกบาแล้วก็ซาลิมานี และจากประตูในเกมนี้ทำให้โมซาลาห์เนี่ยยิงในรอบคัดเลือกแตะหลัก2สูตรก็คือ20ลูกถือว่าเป็นสถิติสูงสุดของเกมรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกของทวีปแอฟริกาไปแล้วนะครับ9จาก20ประตูที่โมซาลาห์ทำได้เนี่ยเกิดขึ้นในการแข่งขันรอบคัดเลือกในครั้งนี้แหละทำให้เขานำเป็นดาวซัลโวอยู่ในตอนนี้ครับขณะเดียวกันครับโมซาลาห์สะสมประตูในนามทีมชาติอียิปต์เป็น63ลูก หลังตามหลังสถิติสูงสุดของฮอสซามฮัสซันนะครับดาวยิงสูงสุดตลอดกาลที่ทำไป69ประตูเพียงแค่6ลูกเท่านั้นนะครับ โอ้โหตอนนี้ครับโมซาลาห์ทำมาแล้วสะสม63ลูกตามทางด้านของฮัสซันดาวยิงสูงสุดตลอดกาลอยู่ที่6ลูกนะเพราะว่าฮัสซันทำไป69ประตูตอนนี้ถือว่าโมซาลาห์ไล่มาละนะรอดูผลงานได้เลยนะครับตอนนี้ก็ถือว่าขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับ โอ้โหขึ้นแท่นเป็นนักเตะที่ยิงประตูในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกามากที่สุด แซงหน้าดร็อกบาเอโต้แล้วก็ซาลิมานี่นะครับยินดีกับโมซาลาห์ด้วยนะก็ถือว่าสถิติในแอฟริกาเขาก็ถือว่ากำลังไล่ล่าแล้วก็ทำให้มันสำเร็จมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ รอดูผลงานในระยะยาวครับ